เอา power box ตัวนี้ไปเปิดกับเครื่องซักผ้าดูนะครับ ว่าในช่วงที่ไฟดับไม่มีไฟใช้เนี่ยเราสามารถใช้ทดแทนในช่วงไฟดับได้หรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดน้ำใส่แล้วก็ลองใช้ไฟฟ้าจากตัว power box นะฮะมีเสื้อผ้ามากมายนะซักจริงๆให้ดูเลย โดยการใช้ไฟฟ้าจากตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันครับผมว่าจะสามารถใช้งานแล้วก็ซักเสร็จหรือไม่นะฮะก็จะเป็นเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่นะครับ เป็นสองฝานะก็จะมีฝาฝั่งด้านซักแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นปั่นหมาดนะฮะ แบบนี้เลยมีสอง หลุมนะครับ คือถ้ามันเปิดได้จริงๆเนี่ยก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามันจะซักเสร็จแล้วก็ปั่นหมาดเสร็จหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะครับว่าจะสามารถซักผ้าเสร็จทุกกระบวนการได้หรือเปล่าปลั๊กก็จะเป็นแบบสามตานะครับมีสองปลั๊กก็เสียบเข้าไป นะครับหลังจากที่เสียบเข้ามาแล้วนะครับให้เปิดคำว่า เอ ซี ตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่า เอ ซี นะกดค้างไว้นะครับ เห็นไหมนี่ก็จะแสดงสถานะแล้วเห็นไหมฮะแบตเตอรี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้แบตเตอรี่เต็มนะครับเต็มที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคเปิดเรียบร้อยแล้วครับผม เห็นไหมฮะคือตอนนี้สามารถใช้งานได้นะครับสามารถซักผ้าได้นะคือถ้าวันไหนที่ไฟดับอะไรประมาณเนี้ยแล้วไม่มีไฟฟ้าใช้ก็สามารถใช้ power box ตัวนี้มาทดแทนได้นะ ก็ดูดิครับตอนนี้ เครื่องซักผ้าตัวนี้กินไฟอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดวัตต์เนี่ยสามร้อยกว่าวัตต์ประมาณนี้นะครับแบตเตอรี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวรอดูทุกกระบวนการนะครับว่า ซักเสร็จแล้วปั่นหมาดเสร็จแล้วก็แบตเตอรี่จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ นะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับโอเคสรุปแล้วนะครับรวมๆก็สามารถใช้ซักผ้าได้นะครับจะเป็นถังขนาดใหญ่แบบนี้เลยมีสองหลุมนะครับจะมีถังซักแล้วก็ถังปั่นหมาดปั่นแห้งตรงนี้ตอนนี้ก็ทำงานมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อกี้ได้ทำการ นำผ้าครึ่งหนึ่งเนี่ยมาใส่เข้ากับถังปั่นแห้งนะครับแล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะ ดำเนินการมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่กันนะ แบตเตอรี่เหลือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ลดไป สามเปอร์เซ็นต์ นะนะฮะตอนนี้ใช้กำลังไฟ สองร้อยหกสิบ วัตต์แต่โดยรวมนะครับสามารถใช้งานเปิดเครื่องซักผ้าได้นะครับได้แบบสบายๆเลยนะได้ทั้งแบบปั่นแห้งแล้วก็ตอนซักเนี่ยไปพร้อมๆกันได้นะครับทั้งสองฝั่งสองหลุมอ่ะโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่แบบทำเสร็จทุกอย่างเลยนะครับว่าแบตเตอรี่ที่เราใช้ไปเนี่ยจากกี่เปอร์เซ็นต์นะตอนนี้คือซักเสร็จแล้วนะครับก็ปั่นมาเสร็จแล้วและนี่ก็คือผ้าที่ซักทั้งหมดนะครับ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่กันว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่เหลือทั้งหมด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับลดไป เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ลดไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็สามารถ ซักเสร็จเนี่ยผ้าเยอะๆแบบเนี้ยซักได้นะครับ แล้วก็ปั่นหมาดได้ เสร็จทั้งหมดโดยการใช้ power box ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่เหลือๆเลยนะ สรุปแล้วโดยรวมนะครับ สามารถเปิดเครื่องซักผ้าแล้วก็สามารถซักผ้าได้จนเสร็จเสร็จสรรพทั้งกระบวนการกินแบตเตอรี่ไปแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเป็นสายแคมปิ้ง สายตกปลา สายนอนนา หรือเป็นแบบคนที่ outdoor นอกสถานที่บ่อยๆ อยากจะได้ power box หรือ power station ที่เป็นแบบสำเร็จรูปที่แกะกล่องแล้วใช้ได้เลยก็แนะนำ power box ตัวนี้เอาไว้พิจารณาด้วยนะครับ